สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games ครับ กับเกม Roblox ครับ กับตัวเกม Blue Heater ทู นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีบอสนะครับของ map นี้แล้วนะครับ คือตัวสุดท้ายคือถ้าเราถ้าเราทำภารกิจหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบไล่เก็บนะครับ มันก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องตีบอสตัวนี้นะครับ ก็ อ่าเราก็เล่นมาจนถึงเลเวลยี่สิบเก้านะครับอ่าของที่ผมได้มาก็จะเป็นของที่ได้จาก ดันที่เราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ชุดเกราะที่ได้จากการตีบอสคือตีหลายรอบแล้วนะครับผม นะครับ ได้ชุดมานะครับ หลายรอบแล้วก็ เอ๊ะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ก็ เลยมาดูนะครับ นี่คือค่า status ที่ผมอัพนะครับ ก็คือ ก็อัพประมาณอัพมั่วนะครับ ก็ หลักๆนะครับผมก็จะเป็นอ่า อ่า เน้นใช้เวทนะครับ ก็ใช้ skill เป็นหลักก็เน้นสติปัญญานะครับ แต่ว่าบางตัวนะครับ มันก็ต้องใช้อาวุธ อาวุธมีดตีนะครับ จะตีพวก skill พวกมอนที่เป็นใช้เวทนะครับ ถ้าเวทตีเวทมันก็จะตีเบานะครับ มันก็ต้องใช้ step สลับไปสลับมานะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับผม อันนี้คือ skill ทั้งหมดในการทำ quest ของแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีมากมายนะครับ แล้วก็ buff ต่างๆนะครับนี่ครับ อย่างเช่น buff นี้นะครับ เพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เพิ่มเลือดจากที่เรามีนะครับมันจะเป็น buff ที่เราใส่นะครับ อ่า นี้ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็น skill เน้นเป็นเวทเป็นหลักนะครับผม ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราใส่นะครับ นี่คืออาวุธ อ่า ก็ ประมาณนี้ครับ ก็จะบอกคร่าวๆที่อาวุธที่ผมใส่มานะครับ ก็ได้จากการตีมอนนะครับ อย่างเช่นมือแมวนะครับผม แล้วก็ไปตี mini boss นะครับ นี่ครับ มือแมวเราก็ตีบอสตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับผม เราจะได้เนี่ยครับ ตีบอสมือแมวตรงนี้นะครับ นี่ครับ ความต้านทานเวทสามสิบก็คือเราถ้าเกิดเราใช้เวทตีอ่ะ เราจะตีเบา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทางกายภาพนี่ครับ ก็นี้ก็ตีแรงนะครับ อ่า นี่คือได้จากตรงนี้นะครับ ส่วนกระทายอีกอันหนึ่งเราก็จะไปตี ดันที่เป็น เอ่อ ลูกตามนี่ครับ ตีนี่ครับ เห็นไหมครับ จะได้กระทานี้มานะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือของทุกอย่างเนี่ยหาในแบบได้หมดนะครับผม อ่า นะครับ เราไปตีตัวไหนเราอยากรู้นะครับ มันก็จะมีข้อมูลในการชนะ แล้วเราจะมีข้อมูลให้ดูนะครับ ว่าเราอยากได้อาวุธอะไรนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะมีอาวุธที่เราต้องการนะครับ เราก็ตี เราสามารถทึบ เราตีไปแล้วเราก็สามารถดูข้อมูลว่า monster ตัวไหน drop ตัวอะไรได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ เสื้อเกราะถุงมือนะครับ อ่า เราจะไปตีบอสนะครับ มันก็ต้อง warp มาที่จุดนี้นะครับผม เพื่อจะเดินอ้อมนะครับ เดินขึ้นเขาเราไปอย่างนี้ครับ แล้วก็วนลงไปครับ วนลงไปชั้นล่างสุดนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการเดินนิดนึงนะครับผม แล้วบอสนะครับ มันแพ้ skill ธาตุไฟนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอาวุธมีดนะครับ อาวุธมีดธาตุไฟก็มีนะครับผม อ่า อย่างเช่น ผมได้ดาบดำจากบอสมานะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ skill สำหรับนี่ครับ เปลี่ยนเป็นอาวุธเป็นธาตุไฟนะครับ เห็นไหมครับ เราจะตีเงี้ยครับ บอสก็จะติดไฟมันก็จะตีแรงขึ้นนะครับ มันจะแล้วแต่ว่าเราจะใช้อาวุธอะไรตี monster ตัวไหนนะครับ แต่ตีบอสระยะไกลมันง่ายนะครับ แค่เดินวนอย่างเดียว มันก็จะทำง่ายกว่านะครับ อ่า อันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเผลอไปกดลบ item ใช่ไหมครับ อ่า นี่ครับ ตอนที่ผมชนะบอสครั้งแรกนะครับ ผมใช้เกราะเลเวลเจ็ดนะครับ อ่า เกราะเลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ก็เป็นคาถาสิบเจ็ดกับ สิบสี่นะครับ อันนี้คือที่ผมชนะบอสได้นะครับ ก็ใช้การเดินวนเอานะครับ มันก็บอสมานะครับ มันจะล้มตัวทีเดียวทีเดียวเราตายนะครับ เราต้องเดินหลบตั้งแต่ต้นเกมนะครับ อ่า นี่คือจุด save warp นะครับ เราก็เลือกจุด save ที่เราจะไปนะครับผม อ่า นี่คือทุ่งสุสานตรงนี้นะครับ ที่เราจะไปนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ขี่สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ อ่า จะได้จากต้นเกมนะครับ เดี๋ยวก็ดูจากคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับว่ารับยังไงนะครับผม อ่า นี่เราก็เดินทางไปนะครับ อันนี้คือสัตว์ขี่นะครับ เราก็เดินมานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะไปตีบอสก็เส้นทางมันก็มีระยะทางไปนะครับ แต่ผมก็จะไปแบบลัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไปตามทางมันก็ไปไม่เสียเลือดนะครับ แต่เรามีเลือดเยอะนะครับ เราจะใช้การตกแล้ว แต่เราไม่ตายนะครับ เราก็ลงแบบลัดๆไปนะครับผม เพราะเราใส่เสื้อเกราะเพิ่มเลือดนะครับ เสื้อเกราะนี้มันเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าใส่เสื้อนักเวทนะครับ มันก็จะเพิ่ม เอส พี ให้เรานะครับ มันก็จะไอ้มานาเราก็เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ลองคิดนะครับ ใส่ชุดแท้งนะครับ แต่เล่นสายเวทนะครับ อ่า นี่ค่อยๆกระโดดไปนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะมีกล่องหีบนะครับ อย่าลืมไปเก็บ อันนี้ก็คือ quest นะครับ quest หน้าดัน แล้วก็ไปตี monster ตามกำหนด เราก็จะได้ skill มานะครับ อันนี้เรามาเปิดหีบของขวัญนะครับผม เผื่อได้อะไรดีๆครับ อ่า ได้แร่มานะครับ อ่า ขั้นแรกนะครับ ไปเข้าไปที่ปราสาทนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับผม อ่า วันนี้เราจะเดินอ้อมปราสาทนะครับผม เพราะเราต้องไปลงที่ลาวานะครับ อ่า อันนี้ก็มาตีบอสให้ดูนะครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ตอนผ่านก็ผ่านไม่ใช่ของดีด้วยนะครับ เอางานเข้านะครับ เดินตกนะครับ ติดฉากติดฉากนิดนึงครับผม อ่า พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็ต้องเห็นไหมที่เราเข้ามานะครับ เราก็เดินวนเป็นวงกลมนะครับ ส่วนใหญ่มันจะให้เดินวนนะครับ อันนี้เราก็จะแบบไปแบบลัดๆเลยนะครับ แต่ก็จะเสียเลือดบ้างนะครับ เพราะว่าตกจากที่สูงนะเกมนี้ตกที่สูงเสียเลือดนะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าเราวิ่งตามทางมันก็จะค่อยๆลงไปนะครับ แต่นี้ผมก็ใช้วิธีลงอย่างนี้นะครับ มันจะเจ็บหน่อยครับ มันจะความจริงมันจะเดินวนนะครับ มันจะวนมาเป็นวงกลมนะครับ นี่คือลัดเต็มที่นะครับ อันนี้เราก็เพื่อสบายใจนะครับ เราก็หิวเลือดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ รีเจนเลือดได้นะครับ ขี่ต่อนะครับ ความจริงมันก็ถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ มันก็ให้เราตีไปเรื่อยๆจนถึงบอสนะครับ มันก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ห้องบอสอยู่ข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเราไปตามเนื้อเรื่องนะครับ มันก็เดินเข้าไปในถ้ำ อ้อมวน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 มาครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้มันก็จะให้โดดหินข้ามมาถึงห้องบอสนะครับ แต่อันนี้การจะทำอย่างนี้ได้คือเลือดต้องเยอะนะครับผม เลือดต้องเยอะกว่าเจ็ดร้อยนะครับ อ่า เราต้องเติมเลือดเต็มก่อนครับ อ่า นี้เราจะไปห้องบอสเลยก็ใช้การเดินอย่างนี้นะครับผม เดินไปตรงๆนี้แหละครับผม อ่า เห็นไหมครับ ปางตายนะครับ เห็นไหมครับ แล้วลงไปตรงนี้ก็จะเสียเลือดอีกนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับผม ถ้าเราไม่อยากเดินวนนะครับ รีเจนเลือดให้เกือบเต็มนะครับ เพราะว่ามันลงจากที่สูงแรงมากนะครับ แต่นี่คือวิธีลัดนะครับ แต่เงื่อนไขคือเลือดต้องเยอะ ซึ่งถ้าเราไม่มีชุดบอส ไม่มีทางลงอย่างนี้ได้นะครับผม ต้องเดินวนนะครับ อันนี้ผมได้เสื้อบอสมา มันเลือดมันเพิ่มมาเยอะครับ เพิ่มมาเท่าไหร่นะ นี่ครับผม อ่า นี่ครับ มันเพิ่ม อ่า พลังชีวิตมาอีกห้าร้อยนะครับผม เห็นไหมครับ มันเพิ่มมาอีกห้าร้อย แล้วชุดบอสแต่ละชุดนะครับ บัฟจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นครับ บัฟจะไม่เหมือนกันนะครับ คะแนนเกาะอะไรเงี้ยครับผม แต่นี้ผมได้เคลื่อนที่อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยเอาเคลื่อนที่นะครับ เวลาเราเดินยิงจะยิงง่ายขึ้นกันนะครับ อ่า อ่า เสร็จแล้วแล้วก็ เลือดก็น่าจะพอแล้วก็เดินลงไปเลยเงี้ยครับผม แล้วก็จะแอคอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่เราถึงห้องบอสแล้วนะครับ โดยการ ลงแบบวิธีลัดนะครับ แต่เจ็บนิดนึงครับผม อ่า นี่ก็คือรับ quest สู้กับบอสนะครับผม ถ้าเราชนะกันเราจะได้ skill เกมนี้ครับทำ quest อะไรเราจะได้ skill มาตลอดนะครับ มันก็จะทำให้ดูแบบ skill เราแบบเยอะมากนะครับ ขึ้นอยู่การปรับใช้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นอ่า buff การใช้อาวุธนะครับ อย่างเช่นเราเลือก เวทแล้วใส่เซตเวททั้งหมดมันก็จะมันก็จะเวทก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเลือกเซตดาบแล้วก็เน้นดาบอะไรนี่ดีขึ้น อันนี้ skill ก็จะมี skill เฉพาะทาง skill buff หมู่กับ skill แบบส่วนตัวเอแบบ เวทอะไรเงี้ยครับผม อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้ที่เราทำ quest ได้มันก็จะมีครับ เป็นตานะว่าบอกเลยว่า monster อยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แต่ตรงนี้มันคือระยะแถวนี้ไม่มี monster มันก็เลยไม่เห็นนะครับ อ่า เรามาดูห้องบอสนะครับ อ่า เราสามารถเชิญผู้อื่นเล่นนะครับ นี่ครับจะมีขวานนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับผม อันนี้ได้แล้วเพราะโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้บ่อยนะครับผม อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่นี้ยังไม่ได้นะครับ แต่นี้จะมาตีบอสให้ดูนะครับ ตอนเข้าบอสนะครับ เราต้องเตรียมใจในการกด อ่า กด Q นะครับ กด Q เพื่อ ดึงอาวุธออกมา ถ้าเราไม่ดึงอาวุธออกมาจะเดินแบบตัวเปล่าๆนะครับ อ่า บอสกระดูกนี่จะแพ้ธาตุไฟนะครับ อ่า skill ไฟผมไว้เลขสามนะครับ เพราะนิ้วมันก็ กดง่ายขึ้นนะครับ มันแล้วแต่ว่าใครถนัด เอาไว้ตุ่มอะไรนะครับ นี่คือบอสกระโหลกนะครับผม ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ pattern มันจะมีแค่อย่างเดียวคือให้ระวังตอนมันล้มตัวนะครับ มันจะเป็นวงกว้างนะครับ นี่ครับ เราเดินวนมาก่อนนะครับผม แล้วก็ยิง skill ครับ เดินเป็นเส้นตรงครับ เดินเป็นตรงๆนี้แหละครับผม เดินยิงนะครับ แล้วกด skill ใส่ธาตุไฟเข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะเผาไหม้นะครับ แล้วก็เลือดมันก็จะลดนะครับ อ่า ลูกน้องไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆตรงๆนะครับ skill มันจะไม่ค่อยเนี่ย คือ buff หมู่นะครับ แล้วต้องกด ออกมาจาก skill เอ อ่า เส้นทางในการล้มตัวมันนะครับ เราก็ต้องล้ม แล้วก็หลบไปนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ไฟไปเรื่อยๆนะครับ ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับผมก็ทำอย่างนี้นะครับ เดินเป็นเส้นตรงเข้าไว้ครับผม โอกาสโดน skill มันจะน้อยมากครับผม เดินตรงๆไปเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้เลย อ่า อย่างนี้ครับ คอยดูตอน skill มันล้มอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีจังหวะเราก็ใช้ skill นะครับผม อ่า แล้วก็นี่ครับผม อ่า นะครับ ก็กดไปตีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า จะดูไม่ยากนะครับ อ่า ตรงนี้เรากด E เร็วๆนะครับผม อ่า หลบมาทางนี้นะครับ โอเคครับ อาจจะมีเสียง อ่า รอบข้างรบกวนนิดนึงก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ใกล้วัดนะครับผม บ้านอยู่ใกล้วัดก็อย่างนี้แหละครับผม อ่า นะครับ เราก็หลบอย่างเดียวนะครับ แค่ระวังอย่าให้มันล้มตัวนะครับ เพราะ damage อ่า การล้มตัวของ บอสแรงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ อ่า นะครับ ก็ใช้ความใจเย็นสู้อย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ลูกน้องก็ยิงไม่โดนนะครับ ถ้าเราวิ่ง วิ่งเดิน วิ่งตลอดนะครับ ลูกน้องตีไม่โดนครับ ผมก็ตีอย่างนี้นะครับ ตอนแรกก็ตีเบากว่านี้ครับ อ่า นี่ครับผม เราก็ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม อ่า เห็นไหมครับ เราก็สามารถผ่านคนเดียวได้นะครับ แต่เราต้องรู้ pattern ในการตีของมันด้วยนะครับ อ่า มันจะล้มตัวแล้วก็กิ้งกิ้งกิ้งนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เพราะว่าล้มตัวนะครับ แรงมากนะครับ แต่ เลือดมากกว่า เจ็ดร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ตาย เห็นไหมครับ มันก็ผ่านมาแล้วเรียบร้อยครับ ได้ชุด ได้คริสตัล แล้วก็ได้เหรียญมานะครับ เห็นไหมครับ เล่นอีกครั้งเราก็กดเริ่มนะครับ กดกลับนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ การตีบอสของแบบนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็เป็นเกมเก็บเวลแบบ อาร์ พี จี แบบเล่นไม่ยากนะครับ แต่การหาของเนี่ย ก็ยากพอสมควรนะครับ เวลาเราหาอะไรไม่เจอนะครับ แล้วก็คุย เอ็ม ซี บอกว่าหาไม่เจอ มันก็จะบอกคำใบ้นะครับ ใช้การแปลเอานะครับ แล้วก็สามารถมาได้นะครับผม ครับ เลเวลมันก็ขึ้นเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดตีบอสอย่างเดียวนะครับ อ่า นี่ก็อย่างเช่นนะครับ ผมก็ตีบอสเสร็จแล้ว อ่า สมมติว่าผมไม่อยากเก็บของแล้วก็ ถึงเวลาที่ต้องการย้ายสถานที่นะครับ นี่ครับ นี่คือสถานที่ต่อไปตอนเลเวลหลังเลเวลยี่สิบห้านะครับ เราจะมาอยู่ที่นี่นะครับ อ่า แล้วก็ในครั้งต่อไปก็คือเลเวลสี่สิบแปดนะครับผม อ่า นี่ก็มานะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านเนื้อเรื่องหลักมาแล้วครับ ตอนนี้เป็นเนื้อเรื่องที่สองนะครับ อ่า ค่อยๆเล่นนะครับ เกมนี้เกมเก็บเวลนะครับ ค่อยๆเล่นศึกษาไป เงียบๆนะครับ ผมก็ชอบเล่นเกมแนวเก็บเวลแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า นี่เรามาถึงแมปใหม่นะครับผม เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็ต้องมาไล่ เก็บเนื้อเรื่องให้หมดนะครับ นี่คือบอสน่าจะเป็นบอสของด่านนี้นะครับ อันนี้เราก็ไล่เก็บนะครับ คือพูดง่ายๆทำตาม quest ที่เป็นจุดสีเหลืองนะครับ มันก็จะพาเราไปสมมติว่าตรงนี้เราก็เดินทางไปตรงนี้ อย่างนี้ผมก็ลองเล่นมาแล้วครับ มาจุดนี้นะครับทำ quest นี้เสร็จก็ไปจุดนี้ มันจะไล่เป็นอย่างนี้ครับ ไล่เป็นวงกลมไปหาบอสจนได้นะครับผม ก็เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เนื้อเรื่องภาพสวยดีนะครับ เอาละครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ